เปิดฉากที่ร้านอาหารจะเจอนางเอกชื่อโซยอง เธอมาเลี้ยงฉลองครบรอบแต่งงานปีที่สิบ ซึ่งเธอภูมิใจมากที่ได้สามีที่ชื่อจีซอก นั่นเพราะตลอดสิบปี จีซอกทั้งซื่อสัตย์แถมเติมความหวานให้เธอตลอด ซึ่งในระหว่างนั้นน้องสาวของจีซอกก็เข้ามาร่วมปาร์ตี้ด้วย แต่ในขณะเดียวกันจู่ๆบุคคลลึกลับก็แอบถ่ายภาพพวกเขาไว้ด้วย จนหลังปาร์ตี้ระหว่างเดินทางกลับ จีซอกกับนางเอกก็ยังสวีทบนรถไม่พัก โดยเฉพาะนางเอกที่มักจะชวนจีซอกขึ้นเตียง นั่นเพราะตลอดสิบปี เธออยากมีลูกมาโดยตลอด นางเอกเป็นคุณหมอ เช่นเดียวกับน้องสาวจีซอก ทั้งคู่สนิทกันมาก คุยปรึกษากันได้ทุกเรื่อง ส่วนด้านจีซอก เขาเป็นอาจารย์สถาปัตย์สอนนักศึกษาปริญญาโท ซึ่งเขาสุขุมเรียบร้อย นักศึกษาหลายๆคนเลยชอบวิธีการสอนของเขา ซึ่งดูจากภายนอกเขาเป็นสามีที่สมบูรณ์แบบ เพราะเขาดูรักนางเอกไม่เคยนอกใจตลอดสิบปี จนกระทั่งวันหนึ่งความคิดนางเอกก็ต้องเปลี่ยนไป พอระหว่างจีซอกประชุม เธอดันแอบไปเซอร์ไพรส์นั่งรอเขาที่ห้องทำงาน แต่ในระหว่างนั้นแชทในคอมก็เด้งขึ้นมา ซึ่งเป็นสาวนักศึกษาที่แอบคุยกับจีซอก นางเอกก็เริ่มสงสัยว่าทั้งคู่อาจมี something สาวนั่นชื่อซูจี ซึ่งนั่งอยู่หน้าห้องจีซอก จนเธอจะกลับบ้าน นางเอกก็เริ่มสืบด้วยการแอบสะกดรอยตาม เพราะเธออยากรู้ว่าซูจีใช่กิ๊กจริงๆไหม จนเธอได้รู้ว่าซูจีรับจ็อบเป็นครูโยคะ ซึ่งเธอไม่รู้จักและไม่เคยเห็นนางเอกมาก่อน ซูจีเลยเข้าใจว่าเธอมาสมัครเรียนโยคะ นางเอกก็เล่นตามน้ำ เธอขอสมัครเรียนด้วยการใช้ชื่อปลอมเพื่อตามสืบพฤติกรรมซูจี จนเธอได้เห็นว่ารอยสักที่หลังซูจีเป็นรูปเดียวกับโปรไฟล์ในแชท ทำให้เธอเริ่มมั่นใจว่าตามสืบไม่ผิดคน เธอรีบกลับไปที่บ้านและสอบปากคำจีซอกทันที แต่เขาก็ยังปากแข็งบอกไม่เคยคิดนอกใจเธอ นางเอกก็สวนกลับว่าเธอเคยเห็นเขาพกถุงยาง ทั้งๆที่เธออยากมีลูก จีซอกก็ดูอ้ำอึ้งจนนางเอกเริ่มเห็นพิรุธ ก่อนเธอจะบอกเขาว่าเราควรแยกกันอยู่สักพัก หลังจากนั้นมาทั้งคู่ก็แยกกันอยู่ นางเอกก็เสียใจมาก ซึ่งเธอไม่อยากเชื่อว่าจีซอกจะนอกใจเธอ และในขณะเดียวกันจีซอกก็รู้สึกผิด ซึ่งเขาก็พยายามหาโอกาสบอกเลิกซูจี แต่เขากลับทำไม่ได้เพราะเริ่มสงสารซูจีขึ้นมา ส่วนด้านนางเอก เธอก็เริ่มตามสืบต่อ ด้วยการใช้ชื่อปลอมเข้าไปเรียนกับซูจี และพยายามจะตีสนิท นั่นเพราะลึกๆแล้ว เธอยังรับความจริงไม่ได้ และยังแอบหวังว่าซูจีคงไม่ใช่เมียน้อย แต่ยิ่งเธอตีสนิทและพยายามหลอกถามซูจี ความจริงก็เริ่มปรากฏ จนเธอเริ่มมั่นใจว่าซูจีคือเมียน้อย โลกใบที่สองของจีซอก แต่เธอกลับโกรธไม่ลง เพราะเธอได้รู้ว่าซูจีช่างไร้เดียงสารักจีซอกด้วยความจริงใจ แถมเธอโดนโกหกว่าเขากำลังจะหย่าเพื่อเธอ ซึ่งมันก็กลายเป็นว่าเมียหลวงกำลังเห็นใจเมียน้อย แถมการที่นางเอกเริ่มสนิทกับซูจี มันกลับทำให้เธอมีความสุขมากขึ้นซะงั้น นั่นก็เพราะซูจีมักชวนเธอไปเที่ยวกลางคืน ซึ่งเธอก็ดูตื่นตาเหมือนได้เจอโลกใบใหม่ และได้ทำสิ่งที่ไม่เคยทำ แถมในขณะเดียวกัน เพื่อนชายของซูจีก็มักตามจีบนางเอกด้วย ซึ่งเขาเป็นครูโยคะที่แอบชอบเธอตั้งแต่แรกพบ หลังจากนั้นไม่นานนางเอกก็เริ่มถลำลึก เธอหลงคารมเด็กหนุ่ม เริ่มจะแอบมีใจให้เขา จนในท้ายที่สุด เธอก็แอบเล่นชู้ซะเอง ซึ่งเธอปล่อยตัวปล่อยใจและมี something กับครูโยคะ หลังจากนั้นมานางเอกก็เริ่มหลงทาง เธอเริ่มมีความสุขกับการที่ได้เป็นเพื่อนซูจี และได้มีชู้เป็นครูโยคะ จนเธอเกือบลืมไปแล้วว่าซูจีเป็นกิ๊กของสามีเธอ และในขณะเดียวกัน จีซอกก็ดูสับสน เขาอยากบอกเลิกซูจี แต่ยังรักและเห็นใจเธอ ซึ่งเขาก็ทำไม่ได้ และมักจะแอบมาหาเพื่อจะมี something กับเธอ จนเวลาต่อมา ซูจีกับนางเอกก็ได้เปิดใจคุยเรื่องความรัก โดยนางเอกโกหกว่าเธอเพิ่งจะเลิกกับสามี ส่วนด้านซูจี เธอเล่าความจริงทั้งหมดว่าเธอแอบคบอาจารย์ ซึ่งเขาแต่งงานแล้ว แต่กำลังจะหย่าเพื่อเธอ ซูจียังบอกอีกว่า เธอเคยสะกดรอยตามและแอบถ่ายภาพเมียเขาไว้ด้วย นางเอกก็ถึงกับช็อก คิดว่าซูจีเคยเห็นเธอแล้ว แต่มันกลับกลายเป็นว่าคนที่ซูจีแอบถ่ายเป็นน้องสาวจีซอกซะงั้น ซึ่งเธอเข้าใจว่าเธอเป็นเมียของจีซอก ซึ่งในระหว่างนั้นซูจีก็พูดพรรณนาความรักของเธอกับจีซอก แถมบอกถ้าขาดเขาไป เธอคงอยู่ต่อไปไม่ได้ นางเอกก็ดูจุกอก เพราะเธอไม่รู้ว่าเธอควรสงสารซูจี หรือควรสงสารตัวเอง ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน ชื่อจริงนางเอกก็ถูกเปิดเผย เพราะครูโยคะหนุ่มดันมาเซอร์ไพรส์ที่โรงพยาบาล จนเขาได้เห็นชื่อจริงจากบัตรหมอที่เธอห้อยคอ นางเอกก็สารภาพบอกความจริงกับเขาทั้งหมด ครูหนุ่มก็ดูเข้าใจ เพราะเขาหลงรักนางเอก ก่อนเขาจะจู่โจม something นางเอกในโรงพยาบาล หลังจากนั้นมานางเอกก็รู้สึกผิด เธออยากจะสารภาพบอกความจริงกับซูจีว่าเธอเป็นเมียของจีซอก แต่เธอยังไม่กล้าพอ เพราะเธอเห็นว่าซูจีรักจีซอกหัวปักหัวปำแถมเธอมักเล่าว่าจีซอกเริ่มตีตัวออกห่าง และถ้าขาดจีซอกไป เธอคงอยู่ต่อไปไม่ได้ นางเอกเลยตัดสินใจจะยกสามีให้ซูจี เพราะเธอเริ่มหมดรักและแอบปันใจให้ครูโยคะ ก่อนเธอจะโทรหาเขาโม้ว่าเธอเป็นเพื่อนซูจี และขู่จีซอกว่าอย่าคิดจะทิ้งซูจีและห้ามทำให้เธอเสียใจ แต่การที่นางเอกโทรไปข่มขู่จีซอก มันกลับทำให้เขาโกรธและปลุกความกล้าในตัวเขา เขารีบมาหาซูจี ต่อว่าเธอไปชุดใหญ่ ก่อนเขาจะบอกเลิกและบอกไม่อยากเห็นหน้าเธออีก หลังเลิกกับซูจี จีซอกก็พยายามปรับความเข้าใจกับนางเอก ซึ่งเขาจะขอโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง แต่ในขณะเดียวกัน นางเอกก็ได้รู้ว่าซูจีกำลังเสียใจด้วยน้ำมือของจีซอก นางเอกก็สับสนว่าควรให้โอกาสเขาไหม จนในที่สุดเธอก็ตัดสินใจได้ เธอเลือกจะเลิกกับเขาและรีบไปดูอาการซูจี ซึ่งเธอก็พบว่าซูจีเสียใจจนฟุ้งซ่านจนเหมือนคนไม่มีสติ ซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็ต้องช็อก นั่นเพราะซูจีบอกว่าเธอมีอาการเหมือนคนตั้งท้อง นางเอกก็ตั้งสติก่อนเธอจะตัดสินใจจะบอกความจริงกับจีซอก เพราะเธอต้องการให้เขารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำ ซึ่งระหว่างเขาสัมมนา เธอก็โทรฝากข้อความนัดให้เขามาเจอที่บ้าน จากนั้นเธอก็พาซูจีไปบ้าน และเพื่อความมั่นใจ เธอก็ให้ซูจีตรวจท้อง แต่ในระหว่างนั้นซูจีก็ดันพลาดทำที่ตรวจท้องตกชักโครก นางเอกก็ถึงกับเซ็ง เพราะเธออยากมั่นใจว่าซูจีตั้งท้องจริงๆ ก่อนที่เธอจะบอกจีซอก แต่ด้วยความที่เธอเป็นหมอ เธอเลยตัดสินใจจะตรวจภายในด้วยตัวเอง ด้วยการวางยาสลบผสมน้ำชาให้ซูจีดื่ม ซึ่งเธอจิบไปเล็กน้อยก่อนจะหมดสติไป นางเอกก็เริ่มตรวจจนรู้ว่าเธอตั้งท้องจริงๆ แต่ในระหว่างนั้นจีซอกก็ดันมาถึงพอดี ซึ่งเขาก็ถึงกับช็อกที่เห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกัน และในระหว่างนั้นซูจีก็ได้สติ ซึ่งเธอก็ได้แต่ช็อกที่รู้ว่าจีซอกเป็นสามีของนางเอก ซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็อยากจะหยุดเรื่องนี้ ด้วยการให้จีซอกปรับความเข้าใจกับซูจี แต่เขากลับบอกว่าตลอดเวลาที่คบกัน เขาไม่เคยรักซูจีเลย ซึ่งเธอก็เสียใจมากก่อนจะหนีออกไปทันที นางเอกเห็นแบบนั้น เธอก็โกรธจีซอกมาก ก่อนเธอจะบอกเลิก เพราะเธอหมดรักกับเขาแล้ว นางเอกยังบอกอีกว่าซูจีตั้งท้องกับเขาและสั่งให้เขารีบตามเธอไป จีซอกก็ถึงกับช็อก ก่อนจะเริ่มสำนึกผิดและรีบตามหาซูจีทันที เขารีบขับรถตาม แต่ในระหว่างนั้นจู่ๆเขาก็มึนหัวคล้ายอาการคนเมาเหล้า แต่เขาก็พยายามจนในที่สุดก็เจอซูจี ซึ่งเขาก็หวังว่าเธอคงจะให้โอกาสเขา แต่เธอกลับปฏิเสธก่อนจะหนีเขาไปอีกครั้ง จีซอกก็เสียใจมากที่ทั้งนางเอกและซูจีไม่เหลือความรักให้เขาแล้ว หลายเดือนต่อมานางเอกก็เข้มแข็งขึ้น ซึ่งระหว่างทำงานซูจีก็มาพบเธอหลังไม่เจอกันมาหลายเดือน ซึ่งเธอกำลังท้องแก่อีกไม่กี่วันก็ต้องคลอดแล้ว แต่ระหว่างคุยกันซูจีก็ต้องช็อก เพราะเธอได้รู้ว่าจีซอกจากโลกนี้ไปแล้ว เพราะในคืนนั้นจีซอกดื่มน้ำชาที่นางเอกใส่ยาสลบก่อนจะออกไปหาซูจี ซึ่งหลังจากที่เธอหนีไป จีซอกก็หมดสติท่ามกลางหิมะที่ตกหนักมาก เขาอยู่ตรงนั้นทั้งคืนก่อนจะจากโลกนี้ไป ซูจีก็ถึงกับช็อก ซึ่งเธอเสียใจมากจนพลาดล้มกระแทกพื้น ซึ่งมันกระทบถึงลูกและต้องผ่าคลอดให้เธอทันที นางเอกก็ตั้งใจมาก ซึ่งเธอก็ทำสำเร็จ ซูจีปลอดภัยดี รวมถึงลูกของเธอด้วย หลังจากนั้นระหว่างซูจีพักฟื้น นางเอกก็เข้าไปเยี่ยม ซึ่งเธอเห็นใจซูจีจนเธอกั้นน้ำตาไม่อยู่ แต่ในระหว่างนั้นซูจีก็รู้สึกตัว ก่อนเธอจะร้องไห้และคว้ามือนางเอกไว้ ทั้งคู่จับมือกันแน่น และต่างร้องไห้เสียใจที่ต้องสูญเสียความรักไป จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ